ไอซ์พาแม่เอ๋ทำบุญวันเกิดหวังให้เหงาน้อยลงหลังสูญเสียพ่อค่อมเป็นวันเกิดที่เงียบเหงาไม่น้อยสำหรับแม่เอ๋ภรรยาของตลกผู้ล่วงลับค่อมชวนชื่นหลังสูญเสียสามีสุดที่รักไปไม่นานล่าสุดวันนี้ 25 พฤษภาคม 2564 ลูกสาวคนเก่งไอซ์ ณภัชรินทร์พาคุณแม่มาทำบุญวันเกิดที่วัดพร้อมหน้าครอบครัวครั้งแรกหลังเพิ่งหายจากอาการป่วยโควิด -19 โดยไอซ์ลงภาพทำบุญเรียบร้อยพร้อมแคปชั่นส่งถึงแม่ระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่เอ๋คุณย่าเอ๋คุณยายเอ๋ของลูกหลานพวกเราขอให้แม่เอ๋มีความสุขสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีขึ้นไม่มีโรคใดๆในทุกๆวันพวกเราทุกๆคนจะอยู่ข้างๆกันตลอดไปแบบนี้นะคะรู้ว่าแม่จะต้องเหงาแต่จะทำให้แม่เหงาน้อยลงหลังจากนั้นมีคนดังและชาวเน็ตเข้ามาร่วมอวยพรให้คุณแม่เอ๋สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาโดยไวเช่นกันโดยทางด้านของแบงค์อภิกิจลูกเขยน้าค่อมเปิดของขวัญที่พ่อตาทิ้งไว้ให้ก่อนจากไปถึงจะเหลือไว้เพียงความทรงจำสำหรับตลกชั้นครูผู้ล่วงลับน้าค่อมชวนชื่นหรืออาคมปรีดากุลที่จากไปเพราะโควิด -19 แต่ยังคงเป็นที่คิดถึงให้ครอบครัวและแฟนคลับอยู่เสมอรวมถึงลูกเขยแบงค์อธิกิจไพบูลย์รัตนกิจสามีไอซ์ ณภัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมที่สนิทและรักพ่อตาอย่างมากเช่นกันล่าสุดแบงค์ลงภาพของขวัญจากน้าค่อมพ่อตาที่จากไประบุข้อความว่าได้ป้ายข่าวมาแล้วป้ายทะเบียนของขวัญชิ้นสุดท้ายของคุณอาคมงวดนี้ผมขอสักงวดได้ไหมครับพ่อได้ป้ายมายังทำให้คิดถึงอีกนะเนี่ยอคจากนั้นมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมคอมเมนต์ในทำนองเดียวกันทั้งคิดถึงคุณอคเหมือนกันนะคะยิ่งดูอีเลียมซิ่งยิ่งคิดถึงและในใจไม่เคยเชื่อว่าคุณอคได้จากไปสู้ๆนะคะอักษรสวยคิดถึงคุณอาคมเช่นกันค่ะคิดถึงน้าค่อมจ้ะ